สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับบริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ตอน หญิงอยากกลับบ้าน
คืนก็บูกันสนั่นเลยนะ
ท่านติงลี่เดี๋ยวก่อนสิคะฟังฉันก่อนค่ะท่านติงล
ว่าไม่ฟังพวกลืออีกแล้วพวกลือไปไหนก็ไปกันเลยว่าจะถือว่าพวกลือไม่ใช่คนของตระกูลโชอีกต่อไป
ี่ โอ้ท่านติงลี่เดี๋ยวก่อนสิคะท่านติงลี่ท่านติงลี่
ไม่ต้องให้เข้ามา
just a moment please
เอ๋ นี่มันเกิดเหตุอันใดขึ้นหรือ ใจเย็นๆก่อนเถอะโยมมุก ว่าแต่ว่าเรื่องมันเป็นมาเช่นใดหรือ เหตุใดโยมติงลี่ถึงได้ไล่พวกโยมออกมา
คือว่า เอ๋ จะให้พวกเราคิดแผนหลอกชาวบ้านหาเงินมาให้ท่านเหรอคะ
ใช่แล้วช่วงนี้เจ้าจงสลักพังหน้ามังออกอาละวาดบ่อยเหลือเกิน
ฮะ
ว่าต้องหาเงินมาชกเชยส่งที่ดงป้องไป พวกเลือก็ต้องช่วยหาเงินมาให้อ้วนรวย
แต่ว่าพวกเราตัดสินใจกันแล้วนะครับ ว่าพวกเราจะไม่หลอกใครอีกแล้ว
ว้ายได้แช่งใดกันคนตะกุงโชอย่างเราเพื่อผงประโยคเรามันต้องทำลายทุกอย่างโดยไม่เลือกวิธีการอะไรๆทั้งสิ้น
แต่ว่าพวกเราไม่อยากจะหลอกใครจริง ๆ นะครับ
ใช่แล้วค่ะพวกเราอยากจะเป็นคนตระกูลโชยุคใหม่ที่ไม่ยึดติดกับคติโบราณอย่างนั้นอีกแล้ว
ยุคใหม่เหรอว่าอะไรนะพวกเลิกทำไมว่าเสียวเครื่องอีกแล้ว
หลังจากนั้นท่านติงลี่ก็ไล่พวกเราออกมาอย่างนี้แล้วครับ
ที่พวกเราย้อนเวลามาที่นี่ก็เพราะเป็นห่วงท่านอากงของอากงของอากงของอากงติงลี่แต่ในเมื่อท่านอากงของอากงของอากงของอากงติงลี่ไม่สนใจเรางั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่อีกแล้ว นายโอเอาขวดบอกเสียงลงมาให้ฉันขวดหนึ่งสิพวกเราจะกลับยุคปัจจุบันสักที
เดี๋ยวก่อนสิครับ
ฮะเอาอยู่ไหน
ขวดหมอกสีรุ้งไม่ได้อยู่ที่ผมแล้วนะครับผมให้หลวงพี่พอเพียงเอาไปเก็บไว้แล้ว
อะไรอยู่ไหน เอ๋อยู่ที่หลวงพี่เหรอ
ใช่แล้วโยมโอมาฝากให้อาตมาเก็บเอาไว้อาตมาเลยเอาไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วแหละโยม
แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะคะขอฉันสักขวดหนึ่งเถอะค่ะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว
โยมมุกอนาคตยังไม่แน่ไม่นอนอาตมาว่าเราน่าจะเก็บหมอกสีรุ้งเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นน่าจะดีกว่านะ
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
นั่นสิจ๊ะ ถ้าไม่มีที่ไปก็มาอยู่ที่วัดนี้ก็ได้ ที่นี่น่ะยังมีที่เหลืออีกตั้งเยอะ
ใช่แล้วจ้ามาอยู่กับเราก่อนนะรับรองว่าไม่เหงาแน่นอน
ฮะอุ๊ย ไอ้เนี่ย นี่ไง ไม่โดนฮะ ฮะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฉันจะกลับบ้านก็อยากกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ทางสะดวกแล้วตอนนี้แหละ พระพอเพียงต้องเก็บขวดหมอกสีรุ้งไว้ในกุฏิแน่นอนพวกเราช่วยกันหาเร็วเข้า
ได้ครับอยู่ไหน
ตรงนี้หรือเปล่าไม่มี
ตรงนี้มีไหมนี่ไม่มี
ตรงนี้
แล้วก็ไม่มี
ไม่มี
เจ้าแจ็คอย่าลืมรีบตามแม่ไปตลาดเร็วๆเข้านะ
ครับครับเดี๋ยวแจ็คทำความสะอาดกุฏิหลวงพี่เสร็จแล้วจะรีบตามไปนะครับ
แย่แล้วหญิงแม่ พี่แจ็คจะเข้ามาในกุฏิแล้ว
พวกเรารีบหาที่ซ่อนก่อนเร็วเข้า ตรงไหนดี ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ตรงไหนอะ
แล้วเราจะอยู่ตรงไหน
ตามไปด้วย
ร้อน
เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าสงสัยหูจะฝาดไปเองละมั้งเย้ยบรรยากาศในวัดยิ่งวังเวงอยู่ด้วย มาอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ฝาดแล้วแบบเนี้ยแต่เต็มสองหูเลยเอาไงดีเนี่ยเอาไงดีเนี่ย หีบซ่อนผีช่วยด้วยผีหลอกจ้าผีหลอก
เกือบไม่รอดแดวเหม็นมากๆเลย เอถ้าไม่ได้เก็บไว้ในกุฏิแล้วหลวงพี่จะเอาไปเก็บไว้ไหนนะ
หรือว่าจะเก็บไว้ในโบสถ์ครับชายเคยดูหนังมาเวลาพระจะเก็บอะไรสำคัญสำคัญก็มักจะเก็บไว้ในโบสถ์เสมอ
จริงด้วยงั้นพวกเราลองไปค้นที่โบสถ์กันดีกว่าแต่คราวนี้เราต้องวางแผนให้รัดกุมไม่ให้ใครเข้ามาขวางเราได้อีก
ทางนี้ครับทางนี้เมื่อกี้ผมเห็นพวกโจรสลัดมันไปทางนี้นะครับ
ไหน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 โจรสลัดมันไปทางนี้เหรอรีบตามไปดูกันเถอะ
กองกำลัง
บ้านคลอง
ไปเลยครับ
สำเร็จแค่นี้ก็กันทุกคนออกไปจากโบสถ์ได้แล้ว
อยู่ไหนนะอยู่ไหน
ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม
ได้ยินไหมเจ้าคุก เมื่อกี้เจ้าพวกนั้นบอกว่าที่โบสถ์มีของอันใดซ่อนอยู่ หรือว่าบันทึกลับอโยธยาที่ข้าแกเรโรกำลังตามหาจะอยู่ที่โบสถ์นั่น
เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวคุณลูกคอยดูต้นทางให้คุณแม่ขาอยู่ข้างนอกอีกทีนะ
ครับหญิงแม่
คุณลูกจ๋าแม่จะเข้าไปดูอะไรในโบสถ์หน่อยช่วยดูต้นทางให้ทีนะ
ครับ
อยู่ไหนนะ เอ๋ ฮะว้ายอะไรเนี่ย
แย่แล้ว
ว้ายพี่หลอกพี่หลอกพี่หลอกเอ๋ โถเอ้ยที่แท้ก็กระจกนี่เองตกใจหมดเลย เอ๊ะตายแล้วอดนอนแค่คืนเดียวตาดำเหมือนหมีแพนด้าเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องเติมแป้งบีบีหน่อย อีเจ้ากระจกไม่มีแต่กลิ่นคาวปลากับกลิ่นปลาเค็มเหม็นไปหมดเลย ฉีดหน่อยฉีดหน่อย
เฮ้ยปะโถไอ้เจ้าคุกนี่อะ
เหรอ ว้ายช่วยด้วยผีหลอกผีหลอกจริงๆด้วยคุณลูกขา
เกิดอะไรขึ้นเหรอหญิงแม่เอ๊ะหญิงแม่นี่ก็หญิงแม่ทำไมมีหญิงแม่สองคนล่ะเนี่ย
ข้าไม่อยากทำร้ายเด็กกับผู้หญิงหรอกนะฝากไว้ก่อนเถอะ
แกเลโลเข้ามาในโบสถ์ด้วยเหรอ
ใช่ครับแต่หญิงแม่เข้ามาเจอมันซะก่อนมันก็เลยรีบหนีไปเอ๊ะแล้วเขาจะเข้ามาขโมยอะไรล่ะเนี่ยที่วัดนี่ก็ไม่มีของมีค่าอะไรนี่นะ
ขวดหมอกสีรุ้งไงคะมันต้องเข้ามาขโมยขวดหมอกสีรุ้งของพวกเราแน่ๆเลย
แต่ว่าโยมแกเลโลเขาไม่น่าจะรู้เรื่องหมอกสีรุ้งนี่นา
แต่ยังไงพวกเราก็ได้จะลองเช็คดูเพื่อความแน่ใจนะคะหลวงพี่ขาเอาขวดหมอกสีรุ้งออกมาเช็คดูสิคะว่ายังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงเมื่อสักครู่อาตมาลองตรวจดูแล้วแหละ ขวดหมอกสีรุ้งยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย
เอ๋เช็คดูแล้วเหรอคะแล้วตกลงมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยทำไมพวกเราหาตั้งนานแล้วยังไม่เจอสักที
เอาเป็นว่าต่อไปทุกคนก็ระวังตัวให้มากขึ้นก็แล้วกันนะส่วนเรื่องโยมแกไลโลตามหาสิ่งใดเราคงได้รู้เข้าสักวันแต่ตอนนี้พวกโยมไปทานข้าวกันก่อนเถิดวุ่นวายกันมาทั้งวันแล้ว
ใช่นั่นสินะพวกเราไปกินข้าวกันเถอะฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว
ดี
โยมมุกรอก่อน
หอ
ขออาตมาคุยด้วยสักประเดี๋ยวสิ นี่เป็นเข็มกลัดของโยมมุกใช่หรือไม่
อ๋อใช่แล้วค่ะฉันตามหาอยู่ตั้งนานหลวงพี่ไปเจอที่ไหนมาเหรอคะเนี่ย
ในหีบเก็บของที่กุฏิอาตมาเอง
หยุย
อาตมาว่าโยมมุกน่ะคงไปหาขวดหมอกสีรุ้งที่นั่นใช่ไหม
หลวงพี่รู้เรื่องหมดแล้วสินะคะโธ่เอ้ยฉันนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆจะมาทำดีช่วยท่านอากงของอากงของอากงของอากงติ่งลี่ก็ทำไม่ได้จะทำชั่วขโมยของกลับบ้านก็ไม่สำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรก็เหลวเป๋ไปซะหมด
ทำดีก็ลำบากทำชั่วก็ลำบากไม่ว่าจะทำอันใดก็ต้องมีอุปสรรคกันทั้งนั้นนั่นแหละ แต่ถ้าจะต้องลำบากทั้งคู่เราเลือกทำความดีที่มันทำแล้วสบายใจไม่ดีกว่าหรือ
นั่นสินะคะ
อาตมาเชื่อว่าโยมมีวิจารณญาณลองคิดดูนะว่าสิ่งที่โยมอยากทำมันคือสิ่งใดกันแน่
ตามสบายครับ
เดี๋ยวก่อน
อะไรครับ
โอเคไม่มีกลิ่นปลาเค็มเข้าไปได้เจ้าล่ะ
ผมใช้สารส้มทุกวันนะครับ
ไม่มีกลิ่นปลาเค็มเหมือนกันเข้าไปได้
เนี่ยพวกเริ่มมาทำอะไรน่าจวงอ้วเนี่ยมาก่อกวนหรือไงฮะ
เปล่าค่ะพวกเราแค่จะมาเป็นกำลังเสริมเฝ้ายามให้ท่านเท่านั้นค่ะ
พอดีหญิงแม่เพิ่งได้เบาะแสใหม่มานะครับพวกโจรสลัดน่ะต้องอยู่กลางทะเลนานๆก็เลยมีกลิ่นคาวปลาหรือว่ากลิ่นปลาเค็มติดตัวพวกเราก็เลยอาสามาเฝ้ายามดมกลิ่นคนต่างๆที่จะเข้าออกจวนของท่านน่ะถ้าหากใครมีกลิ่นปลาเค็มก็แสดงว่าอาจจะเป็นโจรสลัดได้
กินปลาเค็มเหรอ จริงเลยสินะเฮ้ยว่าแต่ว่าพวกลือมาช่วยอ้วนทำไมอ่ะอ้วนอะไรพวกลือไปแล้วนี่ฮะ
ก็พวกเราเป็นญาติกันนี่ครับถ้าไม่ให้ห่วงท่านแล้วเราจะไปห่วงใครล่ะ
พวกเราแค่ทำตามความตั้งใจเดิมของพวกเราเท่านั้นค่ะที่พวกเราตัดสินใจออกจากบ้านคลองพุทธกลับมาที่อโยธยานี่ก็เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของท่านถึงท่านจะไล่พวกเราก็ไม่เป็นไรเราขอแค่ได้ช่วยท่านอยู่ห่างๆแบบห่วงๆแค่นี้ก็พอ
ใช่ครับพวกเราสัญญาว่าจะไม่รบกวนท่านไปมากกว่านี้อีกแล้วครับ
พวกลือนี่ขนาดว่าดูด่าลือไปขนาดนั้นแถมยังขับไล่สายส่งพวกลือออกไปอีกพวกลือยังคิดจะมาช่วยเหลืออ้วอีกเหรอเนี่ย
ครับ
อ้วต้องขอโทษพวกลือจริงๆกลับมาอยู่กับอ้วเถอะนะไม่ต้องไปที่ไหนอีกแล้วช่วงตะกุ้งโจยังต้องรับพวกลือเสมอนะ
จริงเหรอคะ
ขอบพระคุณมากครับ
ไปเราไปกินข้าวกินปลากันดีกว่านะ
คนทำดีย่อมได้ผลดีตอบแทนเสมอ ถึงแม้มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยก็ตาม
เอ๊ะว่าแต่ว่าหลวงพี่เอาขวดหมอกสีรุ้งไปเก็บไว้ที่ไหนกันแน่ล่ะครับ
ก็บอกแล้วว่าอาตมาเอาไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว
โอ้ก็แล้วมาที่ไหนกันล่ะครับ